Audio Jungle.
อำเภอบึงสามพันสภากาแฟอำเภอบึงสามพัน นายสมพงษ์ทองหนูนุ้ยนายอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดสภากาแฟ นายสมชายชัยนรงค์พสิริผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทรัพย์สมพงษ์ตำบลทราบไม้แดงอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นเจ้าภาพกล่าวรายงานจัดสภากาแฟในครั้งนี้มีนายบุญเลิศพุทธเจริญอุปนายกภาคเหนือหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทย นางไพลินพุ่มมาลานายกองค์การบริหารส่วนตำบล ซับไม้แดงนายทวีศักดิ์อินทรานุกูลนายกเทศมนตรีตำบลซับสมอทอดและหน่วยงานราชการในเขต อำเภอบึงสามพันพร้อมแขกผู้มีเกียรติและเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับดูแลเป็นอย่างดี นายสมพงษ์ทองหนูนุ้ยกล่าวขอบคุณแก่เพื่อนสมาชิกและหน่วยงานที่ให้ความร่วมมือกันมาเป็นเวลา สอง ปี แปด เดือนก่อนที่ท่านจะย้ายไปรับตำแหน่งใหม่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพทรัพย์สมพงษ์ตำบลซับไม้แดงอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สนับสนุนโดยนายบุญเลิศพุทธเจริญเจ้าของไร่มะขามหวานชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ ร้านแจ็คไดนาโมแอร์ตรงข้ามวิทยาลัยการอาชีพภาคเหนือ บ้านราหุน อบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์โทร ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ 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 แปด สอง เก้า สี่ หก เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ข้อมูลข่าวจิรพัฒน์โชคบนกุลแดงบึงสามพันผู้สื่อข่าวเพชรบูรณ์ทวัฒน์ศรีทับทิมศูนย์ข่าวสื่อรัฐทีวีเพชรบูรณ์ รายงาน